ไอเดียในการตกแต่งนะคะใครเป็นคนออกไอเดียคะเนี่ย
อันนี้ผมออกแบบบ้านให้ลูกค้าด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่ค่ะมีงานบัวนะคะมีงานตกแต่งเป็นอันนี้ไม้อะไรคะเนี่ย
ไม้ อันนี้ไม้ไม้ฝาครับ
อย่างสีอย่างสีบ้านลูกค้าออกแบบเป็นสีอะไรอะช่าง
ไม้ฝา อันนี้มันออกโทนเทาเหรอครับของกัปตันลองไลท์
ค่ะแล้วอย่างงานประตูนะคะงานหน้าต่างนี้ล่ะคะ
ก็สั่งตัดครับสั่งตัด
อิฐที่ใช้ล่ะคะ
ไปอีกบนเบาครับ
หลังคาล่ะคะ
มิสเตอร์ชีตติด พี ยู โฟมครับ
โอ้โหนะคะถือว่าสวยงามมากๆหลังอย่างนี้ช่างมีการเบิกจ่ายเนี่ยทั้งหมดกี่งวดด้วยกันคะ
เก้างวดเหมือนเดิมครับ
เก้างวดบันไดสูงกี่ขั้นคะ
ห้าขั้นครับ
กลับสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านและเรื่องช่างค่ะวันนี้นะคะท่านใดนะคะที่ต้องการนะคะหาช่างสร้างบ้านนะคะเกือบทั่วประเทศไทยนะคะห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะวันนี้พามาชมบ้านโมเดิร์นยกพื้นสูงนะคะกับใครนะคะเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ช่างหนึ่งก่อสร้างครับพลดการช่างครับ
ช่างหนึ่งวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ด้านหลังนะคะเป็นบ้านโมเดิร์นยกพื้นสูงนะคะมีหน้ากว้างและลึกเท่าไหร่คะ
หน้ากว้างลึกหน้ากว้างเจ็ดเมตรนะครับลึกสิบสามเมตร
ค่ะพื้นที่สอยค่ะ
เก้าสิบเอ็ดตารางเมตรครับ
แล้วด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
สองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถง
ค่ะหนูถามหน่อยนะคะระยะการก่อสร้างหลังนี้คือนานหรือเปล่าคะ
ประมาณห้าเดือนครับ
การก่อสร้างค่ะงบก่อสร้างทั้งหมด
หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทครับรวมเข็มด้วยครับเข็มจะลึกสี่เมตร
โอ้โหท่านผู้ชมถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะคะรวมเข็มเดี๋ยวเราไปชมด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ช่างหนึ่งก่อนเข้าไปรับชมด้านในขอเบอร์ติดต่อกันเลยค่ะ
ครับ ศูนย์เก้าหกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าสี่สี่ครับ
ค่ะแล้วด้านข้างสวยมากนะคะความสูงนี่ประมาณกี่เมตรนะคะ
เมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบแล้วไอเดียในการตกแต่งนะคะใครเป็นคนออกไอเดียคะเนี่ย
ใช่ครับ อันนี้ผมออกแบบบ้านให้ลูกค้าด้วย
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่ค่ะมีงานบัวนะคะมีงานตกแต่งเป็นอันนี้ไม้อะไรคะเนี่ย
ไม้ อันนี้ไม้ไม้ฝาครับ
อย่างสีอย่างสีบ้านลูกค้าออกแบบเป็นสีอะไรอะช่าง
ไม้ฝา อันนี้มันออกโทนเทาเหรอครับของกัปตันลองไลท์
ค่ะแล้วอย่างงานประตูนะคะงานหน้าต่างนี้ล่ะคะ
ก็สั่งตัดครับสั่งตัด
อิฐที่ใช้ล่ะคะ
ไปอีกบนเบาครับ
หลังคาล่ะคะ
มิสเตอร์ชีตติด พี ยู โฟมครับ
โอ้โหนะคะถือว่าสวยงามมากๆหลังอย่างนี้ช่างมีการเบิกจ่ายเนี่ยทั้งหมดกี่งวดด้วยกันคะ
เก้างวดเหมือนเดิมครับ
เก้างวดบันไดสูงกี่ขั้นคะ
ห้าขั้นครับ
นี่พร้อมปูกระเบื้องทุกอย่างครบเลย
ใช่ครับ
ในราคานี้จบเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แล้วด้านหน้าที่เราเห็นอยู่นะคะเป็นงานตกแต่งอันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้อันนี้เป็นกระเบื้องลายหิน
กระเบื้องลายหิน
ใช่ครับ
นี่ท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวเราพาชมด้านบนกันก่อนนะคะสำหรับด้านบนนะคะเป็นระเบียงด้านหน้ามีขนาดกว้างเท่าไหร่คะช่างขา
ครับ เอ่ออันนี้อันนี้กว้างสองเมตรนะครับอันนี้ อ่าสามเมตรห้าสิบ
ค่ะมีราวบันไดด้วยด้านหน้า
ใช่ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็มีไฟกิ่งด้วยความสูงโปร่งนะคะจากพื้นจนถึงฝ้าประมาณกี่เมตรคะ
ใช่ครับ เอ่อตรงนี้อยู่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบ
ค่ะ
หรือสองเมตรแปดสิบประมาณนี้
หนูถามหน่อยโจทย์ของลูกค้าในการสร้างบ้านหลังนี้เขาออกแบบให้ช่างหนึ่งคือยังไงบ้าง
คือเขาต้องการทรงโมเดิร์นนะครับแล้วก็แล้วก็เขาบอกขนาดว่ามีกี่ห้องนอนอะไรกี่ห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็บ้านยกสูงเพื่อว่ากันน้ำท่วม
ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปชมนะคะด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าครับครับ
งานประตูก็ให้เป็นงานสั่งตัดด้วย
อ่าใช่ครับ
ลูกค้าสามารถเลือกเฟรมได้ไหมคะ
ได้ครับมันจะมีสามสีให้เลือกครับมีสีขาวสีชาสีดำกระจกก็มีเขียวใส แล้วก็ ขาวใสแล้วก็ดำชา
ค่ะวันนี้เรามาถ่ายทำกันวันที่เท่าไหร่ช่าง
วันนี้วันที่ยี่สิบเก้า กันยายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะนี่ค่ะแล้วช่างรับที่จังหวัดอะไรบ้าง
คือมีมีภาคใต้ที่ครับที่ผมไม่ได้ไปนอกนอกนั้นผมไปทุกภาคเลย
ค่ะตรงนี้นะคะเป็นบริเวณของห้องนั่งเล่น
ใช่ครับห้องโถง
มีขนาดเท่าไหร่คะ
กว้างสามเมตรนะครับยาวเจ็ดเมตร
ความสูงโปร่งค่ะ
ประมาณสองเมตรแปดสิบ สองเมตรเก้าสิบ
เราให้ฝ้าด้วย
ใช่ครับตามนี้เลย
นะคะ
พัดลมไม่เกี่ยวนะครับแต่เราเดินปลั๊กไว้ให้
เราเดินปลั๊กไว้ให้
ใช่ครับ
นะคะมีไฟเยอะมากนะคะทั้งไฟโคมแล้วก็ไฟ
ครับ
แอล อี ดี ฝั่งฝ้า
ครับ
ส่วนงานพื้นกระเบื้องเราให้ไซส์อะไรคะ
กระเบื้องหกสิบคูณหกสิบครับ
คิดตารางเมตรเท่าไหร่เวลาเราให้กับลูกค้า
อันนี้อยู่ประมาณสาม สามร้อย สามร้อยนิดหน่อยบวกลบได้นิดหน่อย
ค่ะอย่างงานหน้าต่างให้กี่บานด้วยกันคะ
อันนี้ตรงนี้มีหมดสี่บานนะครับห้องโถงเป็นบานกระทุ้งครับ
เป็นบานกระทุ้งแล้วอย่างงานปลั๊กไฟช่างให้กี่จุดคะ
ใช่ครับ ปลั๊กไฟหลักๆผมก็มีหลายหลายหลายจุดอยู่นะครับบางทีก็มีเพิ่มมาแต่ห้องโถงรู้สึกจะมีสุดสองปลั๊ก ตกหนึ่งสองแล้วก็มีมีปลั๊กพัดลมอีกสอง
ค่ะ
และครับตาม
มีงานบัวล่างด้วย
ใช่ครับ
นะคะครบสวยเลยนะคะไม่มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเติมเลย
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ค่ะมาค่ะห้องนี้เป็นห้องอะไรบ้างคะ
อันนี้อันนี้ห้องนอนหนึ่งครับ
ไปค่ะท่านผู้ชมเราไปชมห้องนอนที่หนึ่งกันดีกว่านะคะสำหรับห้องนอนมีขนาดเท่าไหร่คะ
ครับ อ่าสี่คูณสามจุดห้าเมตร
ค่ะนี่มีไฟนะคะถึงห้าดวงด้วยกัน
ใช่ครับ
ปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟสามจุดเหมือนเดิม
สามจุดหน้าต่างทำไมห้องนี้เยอะจังเลยช่าง
ใช่ครับ วันนี้เป็นห้องนอนแรกมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับมันต้องมีหน้าต่างหน้าบ้านด้วยไงแล้วก็ด้านข้างมันก็มัน
ค่ะ อืม
คือมันจะทุกหลังนะครับถ้าถ้าห้องแรกหน้าต่างจะเยอะกว่าเขาแล้วก็นี่ก็มีตัวกันกันกระแทก
อ๋อช่างหนึ่งก็จะให้ทุกทุกอันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
นี่ต่อไป
อันนี้อันนี้อันนี้ห้องนอนสองครับ
ค่ะ โหห้องนอนใหญ่มากเลยอ่ะ
ครับไซส์ไซส์เดียวกันครับขนาดเท่ากันสาม สามเมตรคูณสาม สามเมตรสามเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร
ค่ะ
ปลั๊กไฟสามจุดเหมือนเดิมแล้วก็ ไฟก็สี่ดวงห้าดวงตามซาลาเปาแล้วก็มีอันนี้ ท่อแอร์
ค่ะ
สายไฟแอร์
ค่ะ
ประตูก็ มีการกระแทกเหมือนเดิมครับ
อืมนี่นะคะมีหน้าต่างสองบานด้วยกันอีกห้องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยบ้านต้องมีนะคะรู้ถามหน่อยก่อนที่เราจะไปชมในห้องครัวกัน
ครับ ครับ
อย่างงานสีเนี่ยมีให้เลือกกี่สีด้วยกัน
สีหลักๆมันก็อยู่ประมาณห้าหกสีครับประมาณนั้นแล้ว ให้เลือกได้ประมาณบางบางบางหลังก็อาจจะไม่ไม่ถึงบางบางหลังก็มีแค่สี่สีแล้วแต่ลูกค้าเลือก
อืมค่ะแล้วอย่างงานช่างหนึ่งมีเยอะเลยเรามีการบริหารจัดการยังไงบ้าง
ครับ คือผม แบบการบริหาร ผมก็วางแผนงานของผมเป็นเดือนเป็นอาทิตย์อะสมมติว่า หลังเนี้ยผมจะมาเข้างานยกเสา หลังสมมตินะหลังนี้ยกเสาที่สิบตุลา
ค่ะ
สิ้นเดือนเนี่ยผมต้องมา ผมต้องตอกเข็มเสร็จแล้ว คือผมจะจะเริ่มวางแผนงานประมาณ สิบถึงสิบห้า วันสำหรับถ้ามีงานต่อเข็มนะแต่ถ้าไม่ต่อเข็มก็แค่เจ็ดวัน
ค่ะ อืมเรามีการบริหารจัดการแล้วก็ไปดูหน้างานเองทุกๆหน้างาน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับผมจะวางแผนว่าสั่งของมามา มารอคือผมจะสั่งของตามห้างใหญ่ๆไงพวกไทยวัสดุหรือพวกโฮมพวกเมกะโฮมกูมันเฮาครับคือว่าผมผมจะเข้าวันวันที่หนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
วันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าผมจะสั่งของรอจ่ายเงินรอไปเลยแล้วนัดนัดวันมาลงของอย่างนี้เลย
อืมค่ะ
คือว่ามันเราจะได้ไม่ต้องมามาถึงหน้างานแล้วต้องมารอสั่งของไม่ไม่ไม่ใช่ไงงานมางานมันได้เดินต่อเนื่องได้
ค่ะและอย่างห้องนี้นะคะตามแบบเลยไหมคะประตู
อ่าอันนี้อันนี้ในในแบบมันจะเป็นเปิดเปิดประตูเปิดปิดธรรมดาแต่นี้เจ้าของบ้านเขาขอเป็นอ่า บานเลื่อนก็ไม่เป็นไรเพิ่มงบนิดหน่อย
ค่ะ อืมสะดวกสบายในการเข้าออกด้วยเนาะเพราะว่าบางครั้งมันจะเปลืองพื้นที่พอเข้ามาโอ้โหทำไมห้องครัวใหญ่ขนาดนี้คะเนี่ย
ใช่ครับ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  ครับ อันนี้ห้องครัว อ่าห้องครัวเนี่ย อ่าลึกสี่เมตร กว้างห้าเมตร
ค่ะเคาน์เตอร์ครัวทรง L เราให้ด้วย
ครับจบตามนี้เลย
บานซิงค์ให้
ใช่ครับ
แล้วก็มีซิงค์ให้ไม่รวมเตาแก๊สใช่ไหมคะ
ครับ ตะแกรงไม่รวมครับแต่เราแต่เราติดตั้งให้
นะ อืม
แล้วนี่มันก็ตรงนี้เขาจะไว้วางตู้เย็นอันนี้ก็มีปลั๊กไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
มีปูกระเบื้องสุดด้วย
ใช่ครับ
นะคะมีตู้คอน sumer ให้ด้วยแล้วประตูด้านหลังก็มีออกไปทางด้านหลังด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่
ก่อนเข้าไปรับชมในห้องน้ำขอสอบสอบถามสุขาภิบาลก่อนให้เป็นอะไรคะช่าง
อะไรครับ
สุขาภิบาล
สุขาบาลคือเป็นมีมีถังแซกกับถังดำแล้วก็มีแล้วก็มีบ่อเกิดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะห้องนี้ค่ะ
อ่านี่ห้องน้ำนะครับอ่าดูเข้าดูได้ครับ
โอ้โห ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอนห้องครัวห้องโถงตอบโจทย์มากสำหรับใครที่ชอบแบบใหญ่ๆนะคะนี่เลยช่างหนึ่งโซนเปียกให้อะไรบ้างจ๊ะ
ครับ ครับ ก็มีตามนี้เลยครับมีเครื่องทำน้ำอุ่น rain shower แล้วก็นี่มีแผงกั้นขอชนแล้วก็มีชั้นวางของ
ค่ะ
แล้วแล้วก็มีราวแขวนผ้าแล้วก็ชักโครก
ค่ะ
one piece นะครับแล้วก็มีใส่กระดาษชำระแล้วก็สายฉีดชำระแล้วก็เคาน์เตอร์อ่างล้างหน้า
ค่ะ ค่ะ
เป็นแบบอ่าเป็นแบบ
วางบน
บางบนครับ
นะคะขนาดห้องน้ำนี่ขนาดเท่าไหร่คะ
สองคูณสี่
สองคูณสี่ปูกระเบื้องเลยนะคะสุดถึงฝ้าเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกอย่างที่ที่เราเห็นก็คือไม่ได้มีส่วนต่างอะไรเพิ่มเลย
ใช่ครับอันนี้อันนี้เราเดินสายไว้ให้แต่ลูกค้าซื้อมามาติดเอง
ค่ะอ๋อ
คือเราติดตั้งให้แต่เขาลูกค้าซื้อพัดลมดูดอากาศ
ค่ะมาค่ะท่านผู้ชมค่ะเรามาสรุปหลังนี้หน่อยนะคะเป็นบ้านโมเดิร์นยกพื้นสูงนะคะสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำนะคะในงบก่อสร้างหนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นบาทรวมเข็มนะคะช่างหนึ่งค่ะเรามีสโลแกนไหมทำไมคนที่เขาดูคลิปเราเนี่ย
ครับ ครับ ใช่ครับ เอ่อมีครับ สร้างสร้างผมสร้างบ้านเนี่ยสร้างจบให้จกตาแน่นอนครับ
สร้างจบไม่จกตานะคะขอเบอร์ติดต่อหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าหก หนึ่งเจ็ดศูนย์ เจ็ดห้าสี่สี่ครับ
ค่ะวันนี้มีทั้งช่างหนึ่งมีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ที่กำลังดูคลิปตอนนี้ไหมคะ
เอ่อ ฝากถึง เอฟ ซี แล้วครับถ้าอยากสร้างบ้านจบสวยงามจ้างผมได้เลยครับ
สร้างได้เลยนะคะวันนี้ต้องวันนี้ต้องขอขอบคุณช่างหนึ่งมากๆแล้วก็ขอขอบคุณพี่เจ้าของบ้านมากๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ ครับ